วันนี้ทีมงานของเราจะเดินทางไปยังอ่าวทองคำ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อบันทึกเรื่องราวของธรรมชาติ วิถีชีวิต และความผูกพันของชุมชนกับป่าชายเลนแห่งนี้ ระหว่างการเดินทาง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เนื่องจากทุกคนตื่นเต้นที่จะได้ไปปลูกป่าชายเลนกัน เชื่อได้เลยว่าในการทำกิจกรรมครั้งนี้ จะทำให้ทีมงานทุกคนได้ประสบการณ์และความสนุกสนานอย่างล้นเหลือแน่นอน
สวัสดีครับอืมผมชื่อทักษิณมินมั่นครับประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบาเล่มผมสตรี อันนี้ในในความในความเข้าใจของลุงนะ อ่าลุงคิดว่าคนที่ตั้งชื่อกันเขาต้องการให้รู้ว่าคำว่าอ่าวทองคำนี้มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ของทรัพยากร ชายฝั่งและทรัพยากรในทะเลซึ่งอยู่ในอ่าวนี้ ดังเดิมจริงๆแล้วถ้าป่าป่าทีนี้ทีนี้ป่าป่าป่าชายเลนของอ่าวทองคำถ้าไม่ถึงในเขตตำบลท่าศาลานะ อ่ามันมันเพิ่งเกิดขึ้นมันเพิ่งเกิดขึ้นมาประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปี แต่ถ้าว่าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นมาโดยก่อนธรรมชาติ มากไม่เลย บาเล่หมูเตสิบสามสิบสี่ปีที่ทำขึ้นมาแน่นอนเราเราติดยึดกับป่าชายเลนเลย เราเราเราใช้คำเราใช้ป่าชายเลนพูดจังไม่อายเลยว่าเราใช้ป่าชายเลนห้ากินเลย เราบอกให้คนข้างนอกมามาเที่ยวบ้านเรามาเราแล้วเราจะค่ายต้นกล้าของเขาเผื่อจะให้เขา เอาเอารายได้จากต้นกล้าแล้วก็เผื่อจะให้เขาหนังเรือของชาวบ้านไปปลูกต้นไม้ให้กับพวกเรานะครับพอเขามาปลูกต้นแน่นอนพอเขามาปลูกต้นไม้มาเขามานั่งเรือเลยมันต้องมันยอมเกิดการเกิดเกิดรายได้ใช่ไหมครับ พอพอเขาเห็นนะบางคนมันไม่ใช่แต่มาแต่มาปลูกอย่างเดียวไงเขามานอนกันมากินด้วยมาซื้อด้วย มันเลยกลายเป็นจุด กระจายรายได้จุดท่องเที่ยวจุดอนุรักษ์
แม้กิจกรรมของเราจะจบลงแล้วนั้น แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากที่นี่จะอยู่กับเราเสมอ และนี่คือเรื่องราวของรากไม้แห่งท่าศาลา วิถีชีวิตแห่งอ่าวทองคำ แล้วพบกันใหม่ในสารคดีครั้งหน้า สวัสดีครับ